นะครับ เป็นความประสงค์ของทางเจ้าภาพนะครับ เป็นความประสงค์ของทางเจ้าภาพเด้อ น้องนุงนะครับบัดนี้ทำพิธี เอิ้นวิญญาณเรียกวิญญาณเพิ่นมารับเอาส่วนบุญนะครับพี่น้อง ประมาณจักสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ ลูกหลานนะครับทางเจ้าภาพนะครับเชิญบนเวทีได้นะครับ แล้วก็มีกล้องกระถ่ายรูปใบนะครับ เอาจัดพระเวทมานะครับเอารูปผู้ตายมานะครับมื้อนี้อุทิศส่วนกุศลหรือว่าฉลองอาทิตย์บอก พี่น้องนะครับของคุณแม่ตุลนะครับสโมสร นางสมศรีสมพงษ์สโมสรนะครับนายประดิษฐ์สโมสรนะครับผู้เพิ่นล่วงลับดับขันจากเข้าไป
ค่ะพี่
ละโลกนี้ไปแล้วนะพี่น้อง
ค่ะพี่ใหญ่คะ ค่ะกราบเรียนเชิญนะคะเฮียใหญ่บอดใหญ่ของเฮานะคะท่านเจ้าภาพใหญ่นะคะขึ้นสู่บนเวทีนะคะพร้อมด้วย
ครับ
ลูกๆนะคะแล้วก็ ทีมงานลูกหลานพี่เอกนางเอกส่วนหนึ่งนะคะ ขอเวลาพี่น้องจากนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะน้อมส่ง ดวงจิตดวงวิญญาณในกองบุญครั้งนี้นะคะให้เพิ่นขึ้นสู่สุคติภพหากว่าเพิ่นตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากว่าเพิ่นมีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ อ่ะพี่อำนาจต่อเลยค่ะ
ครับผมนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่มาร่วม ในงานครั้งนี้ น้องนุ่งบ่มีเรื่องมีราวกันนะครับ ก็ถือว่าดี จุดธูปนะครับดอกหนึ่งนะครับคนละดอกนะครับ ลูกหลานของผู้เพิ่นเสียไปแล้ว นะครับ ลูกหลานมีหลายๆคนบ่นี่ อันนี้พอนะครับเชิญบนเวทีดูเด้อ นะครับ ไม่เขามีตัวเดียวบ่เอ็ด จุดดอกหนึ่งคนละดอกก็ได้ครับ ถ้าไว้อะไรผู้ตายคนละดอกเทียน จุดใส่พระเว้นดอกหนึ่งนะครับเทียนนะครับ เพิ่นครับ ดอกไม้ก็ดอกหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนมากหายผีนะครับดอกหนึ่ง ขอบคุณน้องนุงที่อยู่ในความสงบนะครับบ่คือทางโซนทางเหนือ ทางเทิงพุ่นนะครับ ป่านนี้ได้เลิกแล้วนะครับบ้านเฮาดีๆนะครับเพิ่นมีกฎนะครับเพิ่นเขียนไว้ทางทางเขานะครับถ้าผู้ใดก่อเรื่องทะเลาะวิวาทในงานคนนั้นนะครับจะได้รับผิดชอบนะครับ เอาพี่น้องสิกินสิท่านน้ำเนี่ยพอเอาผ้าเว้นไปใกล้ๆหน้าเวทีก็ได้ เพื่อพี่น้องเขาสิกินสิท่านน้ำนะครับ คนละสิบยี่สิบบาทบ่มีปัญหาพี่น้อง สิกินสิท่านน้ำ ส่วนหนึ่งเขาก็สิ มืออื่นเศร้าก็สิใส่ซองถวายพระคุณเจ้าเพิ่นนะครับ อ่ะนั่งสักวันเด้อน้องนุง มวลน้ำกัน คนไทยคนอีสานพี่น้องมื้อนี้ ส่งวิญญาณเอิ้นวิญญาณให้ผู้ร่วงรับดับขันไปแล้วมาเอากองบุญนะครับ มารับเอากองบุญพี่น้องเขาได้ตั้งใจมาเป็นแรมปีนะครับพี่น้อง ครับจุดไว้อะไรเฮาให้คุณแม่ตุลสโมสร ลูกหลานมื้อนี้นะครับได้ตั้งจิตตั้งใจจ้างหมอลำวงใหญ่คือน้องใหม่เมืองชุมแพ ให้ความไว้วางใจแก่ทางหัวหน้าใหม่เฮา นะครับอัลบั้มชุดใหม่ฝากนะครับใช้ค่าของท็อปไลน์ไดมอนด์ อัลบั้มชุดแรกทางท็อปไลน์นะครับพี่น้อง นางสมพงษ์สโมสรนายประดิษฐ์สโมสรมื้อนี้นะครับ เพิ่น ดวงวิญญาณถึงแม้สิอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่จุดใด ก็ให้รับรู้ไว้ว่ามื้อนี้นะครับญาติพี่น้องเฮาได้ ทุ่มเท ส่วนกำลัง ทรัพย์กำลังกายกำลังใจ อุทิศไปให้ท่านแล้วนะครับจงมารับเอาในมื้อนี้ อ่ะอาจารย์ฟื้มเนาะ เชิญ คุณพี่ชวีนะครับ รองวิญญาณกรนะครับให้เกียรติผู้อาวุโสนะครับผม พี่น้องสิกินสิท่านนำกระเชิญเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาใส่พระเวทเฮาเป็นประเพณีของคนอีสาน เป็นความประสงค์ของทางเจ้าภาพเพิ่นเอาตามสบายนะครับตามอัธยาศัยยืนก็ได้นั่งก็ได้นะครับทางเจ้าภาพ มีเท่านี้บ่อันเย้ยเจ้าภาพเฮาบ่ขึ้นมาอีก
ค่ะ
อ่า
ขอเชิญวิญญาณนะคะคุณแม่คุณพ่อพี่น้อง
สั้นบอกกันขึ้นเวที มาใกล้ๆผมนี่ได้คันสั้น
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อ แม่ทุนเอ๋ย นายสมพงษ์นายประดิษฐ์ ดวงวิญญาณของเจ้าอยู่ทางใด ได้เห็นบ่ อยู่ใส่น้อแม่เอ๋ยแม่
แม่ตุล
อยู่ใส่
นะครับสโมสร
น้อ
ของกับนางสมพงษ์สโมสร
พ่อเอ๋ยพ่ออีกทั้งญาติพี่น้องของเจ้าได้แต่งบุญ เห็นบ่น้อลูกเต่าเจ้านี่แต่อาหารกิน มีแต่ของดีๆแต่งใส่ผ้าเอามา
ลูกหลานได้ตั้งจิตใจดีแล้วนะครับ
สัวที่ทำบุญใด ปรึกษากันตั้งหลายเดือน ที่เห็นคุณพ่อแม่เลี้ยงก็เลยได้แต่งทาง ดวงวิญญาณของเจ้านั้นอยู่ทางใด อยู่พบใดคอยมา รับเอากองบุญนี้
ผู้สิกินสิท่านนำกระเชิญนะครับใส่พระเวทได้
มืออื่นเด้อเด้อเจ้า ให้มาเอาลูกเจ้า แต่ง แม่เอ๋ยแม่ ทั้งญาติพี่น้อง แต่งมาให้ แม่นของดีมีเงินใส่ หาแม่คำ
มาแท้นะครับเพราะว่า
เออเออ
คนชิงผมลุกนะครับมาแท้นะครับ
เออ เด้อแม่เอ๋ย
ครับ ดวงวิญญาณเพิ่นรับรู้นะครับ เพราะว่าคนชิงลุกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งจิตตั้งใจดีแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาร่วมในงานนี้นะครับ บาดนี้ ผมสิพรรณนาเรื่อง อนิจจังยังบ่เที่ยง โลกของเฮาบ่เที่ยงมาอัน คือดำดังนิพพาน นำกลโลดเด้ออาจารย์ดนตรีเด้อ จับจับขี้เอาน้ำกลโลดนะครับ คนละก่อนครับเมื่อคืนนี้ เออมือนี้ ครับขอประทานอภัย หลวงขี้พี่น้องนะครับ มือนี้คนกำลังมาถอนไหลมาหอมเจ้าคักนี้ มีทั้งญาติพี่น้อง ก็ทั้งญาติลัคนา อายกามาทุกทนา ทั้งบ้านอื่นและเมืองไกล เมื่อจะมานี่ไป ในเด สะอ่อนโอ บ่เห็นตัว บ่เห็นหน้า บ่เห็นหูเห็นตาเจ้าเหลือไว้ตั้งแต่ซื้อ คือสิไก่ออกหน้า ยามโศกันอยู่ที่ใจ จัง ว่าสาธุ สาธุ สาธุ เด้อ จังว่าเทพพดลไทยผู้ทิพตาไกล ผู้ทิพตาใส ท่านได้ยินเสียงผมกล่าวขานหวาน เอิญ ฉันมาเถอะ ฉันมาเถอะนะ ฉันดวงวิญญาณให้มา เนี่ย คือว่าดวงวิญญาณของแม่ตุลาสโมสร คือว่าดวง วิญญาณของนางสมพงษ์ สโมสร นายประดิษฐ์สโมสร ถึงสิอยู่ฟากฟ้าแหล่แหล่แก่กำไฟ ได้ แม่นอยู่เหนืออยู่ใต้ แม่นอยู่เหนืออยู่ใต้แก่ให้นาสวน ขอเชิญชวน มารับส่วนกุศลในวันนี้ มีของดีที่ยายให้ ไล่อาลาคู่สุยางญาติพี่น้องนั่งท่าเตรียมพร้อม ผู้สุคน พวกพ่อโสน พวกแม่โสนกำลังบนยายของ ขอฉันชวนมารับส่วนกุศลในวันนี้ แม้เป็นผี แม้เป็นผี นับแต่วันสิไกลเยิน เดินคนทาง อย่างคน ที่ ถึงตกอยู่อเวกี ขอยอมมาราดข้าวกูนาด้วยปล่อยมา เมื่อได้ยินเสียงขา จิตติราชลามเอิญจะมวน มวน บุญกุศลแลนส่วนมาเลียวหลวงทยาน เมื่อนิยาตอยู่บ้านอะไรยิ่งก็จำเป็นนะ คิดอยากเห็นเจอพบแม่นบ่มีวันแล้ว มันก็จำเป็นแล้วแนวความตายเป็นของที่ ขออภัยนะครับขอแหบ เมื่อมาตายโลกใดหาใดกะบ่มีพอเอ่ย คิดเห็นเด้อ คิดเห็นข้าวตั้งแต่กี่สมัยเมื่อเจ้าเป็นคน เคยอาศัยไผ่พิงเพิงอิงตาพองมวย แต่เจ้ายังเป็นคนด้วย การงานบ่ขาด ต่อ มาคือถอดเดนอ เคยกินข้าวหวมผ้าเคยกินปลาหวมกลาง แต่ข้าวกี่ก่อนหลัง ท่านคิดไปคิดมา มันลดจุดสั่งมังแน่นอ่างในสวงขัง บ่มีวันสิเจอพบเสือว่าตายสลายร่าง จังว่ามาเด้อ ตีของในเด้อแม่เด้อนะครับ ตีของจากสามเทือนะ จังว่ามามาถอละมาหอดดอนเจ้าอย่างแล มาหอดดอนป่าคา มาหอดป่าป่าแต่อย่าแวะเล่นอยู่เฉย อย่าข้าเศร้าระวังเจย หินหาดวัดนาดงอา อาจะลงทางมาให้รับฟังเสียงนี้ มาดีๆอย่าเครื่องแก่ละแม่ละสั่งไผ่ให้ลืมสา สิ่งที่แล้วแล้วมาโปรดจงลบกระโทษให้ อภัยบางสู่ประเด็น อย่าใส่เว้นใส่กรรมผู้ที่เคยเกินล่วง อดีตยังทั้งปวงอย่าเก็บไว้ ให้เจ้ามาไว้ไว้ ญาติพี่น้องนั่งท่าเตรียมพร้อมคู่สุขคน รับแล้วให้ใจสุขสิ่งล้นขึ้นไปอยู่ทั้งสวรรค์ สุขวิมานตการตาญาติวิมานตการโก ชาติหน้าโงมารวม วงศาคณะญาติบาปอย่าเห็นเว้นอย่าต้องกวางบุญนี้ให้ทรงถึง สาธุเด้อ ก่อนสิขึ้นสู่สันผมขอกล่าวว่า อิมินาปุญญกเมนัง บุญกุศลส่วนนี้ขอให้ขึ้นสู่สันสวรรค์ฟ้าฝ่ายบน บัดนี้ได้ญาติน้ำลังไหลริน บัดนี้ได้ญาติน้ำลังไหลริน อุทิศส่วนกุศลส่งพรแถมไทย บัดนี้ญาติน้ำลังไหลริน อุทิศส่วนกุศลส่งพรแถมไทย แล้วจึงย่อมือไหว้ประนมมือก้มกราบ บาปอย่าเห็นเป็นอย่าต้อง กองบุญนี้ ให้ทรงถึงว่าเดนอง เอ้ย นอ สาธุเด้อ แม่ตุลสโมสร นางสมพงษ์สโมสรนายประดิษฐ์สโมสร สาธุเด้อเทพเจ้าผู้หูทิพตาไกล คันได้ฟังคำไขจิตจิราชวานเบา กับทั้งอินทาเจ้าก็คือกันโดยดัง ฟังหมอลำกล่าวแล้วให้ไปแจ้งกล่าวเขียง ไปบอกดวงวิญญาณของคุณแม่ตุลสโมสร นางสมพงษ์สโมสรนายประดิษฐ์สโมสร ให้เพิ่นทราบหูเรื่องว่ามวลญาติทั้งหลายเพิ่นได้ทำบุญหาส่งไปหาทาน ขอให้ดวงวิญญาณของเจ้าหอมาสะเบินเบินเด้อ อย่ามัวเพื่อนเที่ยวเล่น มาบ้านเพื่อรับเอา แม่นดวงวิญญาณของคุณเมและก็ ลูกๆที่เสียไปนี่แล้วก็นายประดิษฐ์สโมสรนี่ ขอให้ดวงวิญญาณเพิ่น เอ่อหอมาสะเบินเบินอย่ามัวเพื่อนเที่ยวเล่น มาบ้านเพื่อรับเอา ดวงวิญญาณไปเน่าอยู่แดนใด ไกลจนสุด จักรวาลจงได้ยินเสียงอ่าง เน่าอยู่กลางทะเลกวงอบายภูมิไฟกี ย่อมพิบันอหอกจีก็ขอให้เพิ่นปล่อยมา หรือว่าดวงวิญญาณของ แม่ตุลสโมสรนางสโมสนางสมพงษ์สโมสรนายประดิษฐ์สโมสร ไปอยู่ฝากฟ้าแดนโลกที่ไกลสุด ก็ขอให้หยุดเสวยทิพย์จงตาวขึ้นมาบาน มารับเอาผลท่านแล้วจะโง่ขึ้นโค้งตาว แม่นดวงวิญญาณไปถึงไปตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ดวงวิญญาณไปถึงสุขก็ให้พ้นให้ถึงสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขยิ่งยิ่งโยเด้อ ไปถึงยอดเดไปถึงหม่อง ที่เกษม เอาบัดนี้นะครับจบพิธี นะครับ
ค่ะขอพี่นวลชวีนะคะเป็นตัวแทนส่งผลงานเพลงนี้ค่ะไอ ภาพถ่ายวิญญาณรักนะคะลูกหลานทีมงานน้อมเก้าลูกอิสานทุกชีวิตพร้อม
ครับผม
พร้อมด้วยศรัทธาญาติธรรมพี่น้องนะคะน้อมจิตนะคะน้อมทรงนะคะดวงวิญญาณของคุณแม่นะคะและก็ของท่านทั้งสามนะคะให้ท่านพ้นจากบ่วงทุกข์ถ้าสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปค่ะภาพถ่ายวิญญาณรักค่ะหนึ่งบทเพลงนะคะ พี่ใหญ่เฮาเกาอย่างกับพี่น้องจักหน่อยหนึ่งคอยฟังหมอลำเป็นเรื่องเป็นนิทานนะคะ
ครับอย่าโศกอย่าเศร้านะครับ
อันความตายหญิงชายหนีไม่พ้น จะรวยจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงรักมากก็ต้องร้างห่างชีวี ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงนะคน
สองมือกราบกราน วิญญาณ ของพี่ ภาวดี อย่ามีห่วงลับ รับไว้ แล้วชื่อ ระทมตรมเศร้าทุกคืน สุดฝืนหัวใจ อาวรณ์ คำแล้วก็นี้น้องมี ที่นอน มองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์ เห็นมองเห็นมอ อ่อนใจ
ครับขอบคุณนะครับผู้ที่มากินมาทานน้ำนะครับ
ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณรักที่ไม่หมด วนเวียนเทียนน้อยคอยดับมองเห็นภาพของแม่ยิ้มให้ ยังกลั้นน้ำตาเห็นภาพถ่ายน้ำตาไหล พังเห็นนี่เคยสุขใจ เหลือภาพไว้แทนใจ คนดี สองมือกลับลานขอ
ขอบคุณนะครับ
วิญญา
พี่น้องเขามากินมาทานน้ำหลายผู้หลายคนพี่น้อง
ณ ลอยล่อง ส่งสู่สถานที่ทอง
ถ่ายรูปไว้
รอน้องแดนฟ้า
นะครับ
จากพี่ น้ำตาเทียนไหล
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ
น้องปวดใจ หรือดี กราบภาพก่อนนอนทุกที
ซาบซึ้งในน้ำใจพี่น้องเฮานะครับ
มอ งวัน เห็นแม่ ทุกคืน ค่ะขอให้ดวงวิญญาณของแม่ไปสู่สุคติ
ซาบซึ้งจริงๆนะครับพี่น้อง ลูกหลานกะอย่าให้อย่าห้องเด้ออดเอานะครับ ถ้าเฮาให้นะครับดวงวิญญาณเพิ่นสิบ่ได้กองบุญเต็มที่นะครับอดเอานะครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเจ้าภาพหลายๆนะคะเนาะ
คุณหลายๆนะครับ
ค่ะขอให้ดวงวิญญาณของอีแม่ของยายอายน้องไปสู่
จุดพูได้เลยเด้อค่ะ
พระเวนนะครับเอาไปไว้กองพระศาสตร์นะครับพระเวนเฮา
จุดพูได้เลย ค่ะพี่
จุดพลุมีผู้กับจุดพลุนะครับผม
พี่อำนาจ
ครับผม
พี่นวลชวีให้พี่เจ้าภาพใหญ่เฮาค่ะกาวกับพี่น้องเนี่ยค่ะ
ครับผม อันนี้อ้ายนะครับผมถือแทนเอากล่าวขอบคุณพี่น้อง เพิ่นเพิ่นสั้นว่าสั้นหัวหน้าเพิ่นเว้าไม่บ่เก่ง อีหลาบ่กับเว้าบ่ได้มีแต่ผู้ห้องให้เพิ่นเว้าบ่ออกเพิ่นให้
เอา ตัวแทน ค่ะ อาจจะภาพเล่าเบาๆนะคะอาจารย์เล่าน้ำตาเล่าไหลเล่าดีใจนะคะเห็นพี่น้องมางานแม่เล่านะคะ ค่ะดีอกดีใจนะคะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาในงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณแม่และก็ญาติๆของยายอายนะคะทุกคนนะคะค่ะขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่และก็พี่ชายและก็พี่สาวนะคะไปสู่สุคตินะคะเกิดชาติใดแล้ว
ไปแล้วค่ะไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์ล่องๆแล้วค่ะ
เกิดขึ้นมาเป็น
คุณนะคะเป็นเล่าอุ่นลุกเบื้องบนแล้วค่ะโอ้ อุ้ย โอ้อย่าอวยมาทางนี้เด้อค่ะย่าน
โอ้ โอ้ตกใส่พี่น้องเฮานะครับมันตกใส่พี่น้องเฮา
แม่นอีหลีนั่นล่ะบ่แม่น <laughs> บ่แม่นไหม้ผ้าแล้วบ่
ถ้าจุดไกลๆได้ยิ่งดีนะครับ เพราะเป็นหยังนะครับ ครับเอาญาปูเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่ธรณีนะครับตรงนี้การรักสมรักษาพี่น้องเฮาที่มาให้กำลังแรงใจน้อมเก่าลูกอีสานนะครับบัดนี้นะครับเชิญเจ้าภาพเพิ่นนะครับ เอาเอาไอ้ไอ้พระเวทนี่ไปไว้กองพระศาสตร์นะครับกับลูกบัดนี้เฮาสิรับเรื่องต่อก่อนนะครับเอาลบออเดอร์นะครับถ้าเศษมันมา รับเรื่องต่อก่อนเขาเลยเนาะหัวหน้าเนาะ เสียลูกชายเขายืนฉากเลยนะ